สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะฮะคือวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะฮะช่วงเวลาประมาณบ่ายสามยี่สิบนะฮะ บ่ายสามยี่สิบ สามสิบ อะไรประมาณเนี้ย something นะฮะผมเดินออกมาจากที่บ้านผมดู เวลานะฮะทุกคนดูน้ำระดับน้ำมัน ขึ้นมาเยอะเลยนะฮะวันนี้แสดงว่าฝนตกทางเหนือนะฮะ แสดงว่าแบบฝนตกหนัก นะฮะแต่แต่จริงๆอ่ะเชียงใหม่ก็แบบหนักเอาเรื่องนะฮะหนักเอาการนะครับสองคืนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะทุกคนโอ้น้ำวน ตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะทุกคนก็เลยเดิน มาอัปเดตสถานการณ์น้ำนะฮะสภาพ ถนนหนทางของจังหวัดเชียงใหม่ช่วงบ่ายสามเนี่ยให้ทุกคนได้เห็นกันนะฮะ ตอนนี้นะก็คือแบบสภาพการจราจรก็ยังเบาบางอยู่นะฮะเมื่อเช้ารถติดยาวไปโน่นเลยนะฮะ นะฮะรถติดยาวไปโน่นเลยแบบคน ฝนตกรถติดนะเป็นสัจธรรมคู่กันนะฮะทุกคน ฝนตกรถติดเป็นสัจธรรมคู่กันเป็นของคู่กันเลยนะฮะ โอ้โหน้ำหมุน โอ้โหขึ้นเยอะเลยนะฮะแสดงว่าฝนตกเดี๋ยวผมจะพาข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะตอนนี้แบบ ถนนหนทางก็ยังข้ามง่ายอยู่นะเพราะว่ามันมันไม่ค่อยมีรถนะทุกคน มันไม่ค่อยมีรถแต่อีกสักพักหนึ่งนะประมาณแบบ สี่โมงเย็นสี่โมงครึ่งห้าโมงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีรถมาแน่นอนเลย มีรถเยอะแน่นอนเลยนะฮะ นี่ น้ำแดงแบบ น้ำดินภูเขาอะทุกคนมันเซาะลงมาเนาะ มันเซาะลงมาเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปต่อไปนะทุกคนอย่าพลาดนะเดี๋ยวผมผมจะพาลงไปข้างล่างนะฮะ ผมจะพาลงไปข้างล่างใต้สะพาน ผมจะพาลงไปข้างล่างใต้สะพานนะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะทุกคนอย่าพลาดนะ นะฮะ ลงไปลงไปดูหน่อยว่านักตกปลาหรือว่าระดับน้ำใต้สะพานเนี่ยมันเป็นยังไงกันนะฮะทุกคน นี่ตอนนี้ก็คือข้ามมาแล้ว ดู โอ้โห ทุกคนมันมีกอไผ่ มันมีกอไผ่อะที่มันเป็นซากกอไผ่อะลอยมาติดตรงนั้นเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะฮะ เนี่ย ถ้าน้ำไหลแรงๆมากกว่านี้นะมันจะต้องลอยมาแน่เลย มันจะต้องลอยมาลอยมาลอยมาแล้วผลสุดท้ายนะก็คือจะต้องมาติดตรงเนี้ย เนี่ยผลสุดท้ายก็คือต้องมาติดตรงเนี้ย ซากอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ แล้วมันจะ ค่อยๆสะสมสะสมขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะทุกคนนะ ลอยมาติดเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย อืม แล้วแบบทางโน้นนะฮะ ทางเชียงดาวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มองแบบมืดครึ้มไปหมดเลยนะฮะ พายุอะไรเข้าไม่รู้ ผมก็ไม่ได้ดูข่าวเกี่ยวกับพายุ พายุพายุเข้านะฮะ ผมไม่กล้ายื่นโทรศัพท์ออกไปเยอะเลย ทุกคนถ้านิ้วผมมาบังหน้ากล้องอะนะฮะ ยังไงก็ขอโทษด้วยนะฮะ บางทีมันต้องจับแน่นๆอะ เออ ใช้สองมือประคองอะ ไม่งั้นอะโทรศัพท์หล่นไม่คุ้มกันเออ อ่า โอ้โห นี่แบบ ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ ถ้ามาลอยตรงนี้ก็มันก็จะสะสมสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะทุกคนนะ นะฮะ ใครเอา เอ็ม ร้อย มาตั้งตรงนี้ ไม่มีโฆษณาเข้านะฮะ ถนนยังว่างอยู่เลยนะฮะ ดู แบบไหลเชี่ยวมากเลยทุกคน ไหลเชี่ยว แต่ก็มีนักตกปลาอะไรนะ เขามานั่งตกปลาอยู่แถวนั้นนะ เดี๋ยวซูมให้ดูเนี่ยนะฮะ เขาก็มานั่งตกปลากันเนาะ โอ้ไหลมาแบบ อย่างเยอะอะ ล้นตลิ่งเลยนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายข้างล่างนะทุกคนนะ รอดูในคลิปต่อไปนะว่าแบบสถานการณ์ใต้สะพานเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปใต้สะพานนะทุกคนนะ อืม ดูแบบล้นตลิ่งขึ้นมาเลยตอนนี้นะฮะ ล้นตลิ่งเลย ดู แต่ถ้าเยอะกว่านี้แน่นอนเลยนะฮะ ที่จอดรถใต้สะพานน่ะ จอดไม่ได้ลงมาจอดไม่ได้แน่นอนนะ ที่จอดรถใต้สะพานน่ะ ลงมาจอดไม่ได้แน่นอนนะฮะ โอ้โห น้ำเยอะ น้ำเยอะ เนี่ย ถ้ามันเอ่อขึ้นมากๆเนี่ย ตรงเนี้ยนะ เอาไม่ทันนะ ถ้าเอารถมาจอดอะ ถ้ามันมา ถ้าน้ำมันมาตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงเนี้ยเอาไม่ทันเลยนะ ถ้ามันขึ้นเนี่ย ถ้ามันขึ้นเนี่ย เอาไม่ทันเลยนะ ใช่ไหมฮะ ถ้าแบบน้ำมันหลากมาจริงๆอ่ะ เออ ตอนกลางคืนเนี่ยคงไม่กล้ามาจอดอ่ะ นะครับ กลัวหลับเพลิน อ่าโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาลงไปใต้สะพานนะทุกคนนะอย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะฮะว่าสถานการณ์ใต้สะพานเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะทุกคนครับโอเคนะฮะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับทุกคนจะได้ดูคลิปใหม่ๆที่ผมอัปเดตด้วยกันนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวเจอกันที่คลิปใต้สะพานนะทุกคนโอเคครับสวัสดีครับ